ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง MAT CJ กันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้เราก็จะพามาดู10เสื้อบอลสวยๆในเกมฟีฟ่ากันต่อเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นตอนที่2นะครับของ10เสื้อบอลนะครับ เรามาเริ่มกันทีมที่ 1 เลยนะครับ ทีมที่ 1 ก็จะเป็นทีมจากกิโลเนียบูโรสต็อกนะครับอยู่ในลีกของโปแลนด์นะครับ ทีมที่2นะครับก็จะเป็นเฉินเซินนะครับอยู่ใน Chinese Super League นะครับ ทีมที่3นะครับก็จะเป็น SK Rapid เวียนนานะครับอยู่ในลีกลิก้าออสเตรียนะครับ ทีมที่4นะครับก็จะเป็นสตีฟเนตนะครับอยู่ในลีก2ของอังกฤษนะครับ ทีมที่5นะครับก็จะเป็นสกันทอปยูไนเต็ดนะครับอยู่ในลีก2ของอังกฤษเช่นกันนะครับ ทีมที่6นะครับก็จะเป็นคลับอเมริกานะครับอยู่ในลิก้าเม็กซิโกนะครับ ทีมที่7นะครับก็จะเป็นคลับทิจัวน่านะครับอยู่ในลิก้าเม็กซิโกเช่นกันนะครับ ทีมที่ 8 นะครับก็จะเป็น FK โบโดกริมนะครับอยู่ในลีกของนอร์เวย์นะครับ ทีมที่ 9 นะครับก็จะเป็นลูตันทาวน์นะครับอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ และก็ทีมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแบรนฟอร์ดซิตี้นะครับอยู่ในลีก2ของอังกฤษนะครับ ครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว 10 เสื้อน่าใช้ในตอนที่ 2 นะครับชอบทีมไหนกันบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ